ไหนมาดูซิเล่นเกมอะไรดี
ก็สามพันแปดนะ
ฮะ
ก็สามพันแปดสร้างบ้านนะ
นี่ไงแม่อยากเล่นนี้
อ๋อ ดอเหรอ
ดอเหรอ
มา หนึ่งคน
มาแล้ว
หนึ่งคน
เราเข้ามาแล้ว ตอนนี้คนเยอะมากเลยอะ นี่ขนาดเล่นกลางวันแล้วเนี่ยคนอย่างเยอะเลย แล้วทำไงเราต้องเลือกประตูใช่ไหม มันมีประตูอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ไม่เห็นดวงตามซีกไง
อืม
อ้าว
อันนี้คือมันเข้าได้หนึ่งคนใช่ไหมเว้นแล้วเนี้ยไปสองคน อ๋อก็คือศูนย์ทับสามศูนย์ทับสี่นี่คือตามจำนวนคนใช่ไหม
เล่นคนเดียวกว่า
เราก็ต้องไปเล่นคนเดียวไง
อืมมันง่าย
ขึ้นลิฟต์ไปเลย
แม่ยังไม่เซฟตัวละครเลย
ว้ายน่ากลัวยัง <laughs> มันเป็นสยองขวัญไม่ใช่เหรอโอ้
กำลังโหลด
ก็กรีดไปก่อน
กำลังโหลด แม่ให้ถึงประตูร้อย
ยังไม่มาเลยกำลังโหลดอยู่
แม่ต้องให้ถึงประตูร้อยสุดแล้ว
นี่ไงประตูร้อย
ไม่ใช่แล้ว
ลบศูนย์สองตัว โอ้ เราขึ้นลิฟต์มาแล้ว
กด E
เราขึ้นลิฟต์มาแล้ว กด
เริ่ม
ไอ มาแล้ว
โรงแรม กดก้มยังไงอะ
ก้มไงเหรอนี่ไง
กดตรงไหน กด
กด C เอ้ยไม่ใช่กด control กด control ก็จะเป็นลุกนั่งลุกนั่งอย่างเงี้ย เอ้าลิฟต์หายไปแล้ว พาฉันออกไป
แม่อันนี้ แม่เปิดอันนี้ดิ เปิด
ตอนนี้เราเข้ามาในห้องอะไรเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
แม่เปิดตู้เนี่ยเปิดอันเนี้ย
ฮะ เปิดตู้เปิดตู้ดูอะไรครับ
หาเหรียญไง
อ่ะ ในนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
เก็บไม่ได้
เอาไปได้บ้างไหมเนี่ยดูได้ไหมเนี่ยเลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะ
มันต้องเก็บเงินอะ
โอ้ได้ตังค์ละได้ตังค์ละรวยละ
โอเคไปงู้น
อ่าแล้วกล่องอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ทำไมเมาส์มันไวมากเลยอะปรับเมาส์ได้ไหมเนี่ย เมาส์มันไวมากทำไงดี อ่ารีบปรับเมาส์ก่อน
กราฟิก
สายต้องปรับเองแล้วแหละ โอเค น่าอันนี้น่าจะได้อยู่ แล้วก็เราเดี๋ยวเรา กล้องมันไวมากเลยอะจะทำยังไงดีล่ะ
E
Camera Sensitive อันนี้หรือเปล่า ไหนลองดูสิเอออันนี้ได้อยู่
อันนี้เสียง อันนี้เสียง
อ่าอันนี้กำลังดีอยู่ อันนี้ก่อนที่เราจะกดเดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆกันก่อน สำรวจดูรอบๆก่อนว่ามันเป็นไงมั่ง อุ้ยประตูมันล็อกอ่ะ มีรหัสไหม
ทางนู้น
คลาน คลานไปไหนอ่ะ
ซี หากุญแจ
อ๋อ ต้องหากุญแจก่อน ใช่ไหม แล้วอันนี้เราต้องกดไหมล่ะ
ต้องกด ไลฟ์สาระ
นี่ไงกุญแจ
โอเคแม่แม่เก็บอันนี้ก่อนเก็บเงิน
ฮะ ไหนเงินน่ะ โอ้โห
ตู้
เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ เสียงอะ
แม่ขอดูหน่อยไม่ได้ยินเสียงเลยอะ วาง spider ด้วยนะ
โอ้ตอนนี้เรารวยแล้วแหละ
spider
เราขโมยเงินที่เอ่อโรงแรมนะคะ
โอเค
โอเค แล้วเราจะเจอ เจอ
รัด รัดโคตรแสบเลย
รัดคืออะไรอ่ะ
รัดในเกมดองแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ
เฮ้ย มาแล้ว ยังยังยัง
ยังยังยัง
หลบก่อน
ไฟไฟยังไม่กระพริบเลยแม่
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมาก
ไหนฟังเสียงดิ
<laughs>
แม่เข้าไปก่อนเลย
น่ากลัวมากเลย ยังไม่ทันไปเลย
เสียงฝนตก
แล้วเราจะต่อสู้มันได้ยังไงล่ะ เฮ้ย นี่เราเก็บตังค์ได้อีกแล้ว เราจะหนีมันยังไง
<laughs>
เราจะหนีมันยังไงดี ออมเงิน
ไฟยังไม่กระพริบเลย
เราเก็บเงินก่อน
เสียง
เราเก็บเงินก่อน เงินในนี้มีไหม ในซอกตู้
ไม่มี
อ่ะเหรอ ไม่มีเงินในซอกตู้อีก อันนี้เปิดไม่ได้ทำไมอ่ะ อันนี้มันบีบไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ประตูเปิดเอง เกินไป เกินไปแล้ว
แม่
หลอนมาก
แม่ ระวังไฟกระพริบด้วย
ไหนอะไฟกระพริบอะ
ยังยังไง
แล้วเราจะต่อสู้กับมันยังไงอะ
เปล่าด้วยเข้าตู้ มันจะหาเราไม่เจอ
เข้าตู้ อ้าวเหรอ
แฉะ
แล้วมันมีตู้ไหนอะไหนตู้
ไฟไฟ ไฟยังไม่กระพริบเลยถ้าไฟกระพริบรีบเข้าตู้
เข้าตู้เหรอ
ยัง
เราต้องไปหาอะไรเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย นี่ไง อ๋อ เราต้องเข้าตู้อย่างนี้เหรอ
ใช่
เรารอที่ตู้นี้เลยได้ไหม
ไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่ หนูเคยลองอะ
เฮ้ย มันมาแล้ว
แม่ถ้าเสียงเงี้ย
แม่ไม่ได้ยินเสียง
อ๋อเสียงเคาะประตู
เฮ้ย ใครเปิดประตูอะ
แม่เปิดเองไง มือแม่ยาวมาก <laughs> มันเปิดเองได้ แม่ระวังเข้าตู้ระวังตายอะฮะถ้าไม่มีตัวอะไรอะ
เอาเหรอตายได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยกระพริบยัง
ไฟกระพริบ ยัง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  อย่าเข้าตู้บ่อยกัน ประตูที่อะไรนะน่ะแม่
ประตูที่สี่แล้ว อ๋อเราคือคือเราต้องวิ่งไปให้ได้ถึงประตูสุดท้ายใช่ไหม
เอ้ยอย่ามองหน้าอย่ามองหน้าไป
เฮ้ยมันมา มองหน้าใคร
อาย แม่อย่ามองหน้า
มองหน้าใครอะ
ไอ้อายตาเยอะๆอย่าแม่ตายอ่ะไปได้อย่ามองหน้า
เนี่ยเหรอไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ ไปยังไง
อู้ อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ้า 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 <laughs> ไหนวะประตูอะ มองตาฉันสิเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วใครจะไปมองล่ะฉันรีบหนีก็แล้ว วิ่งรัวๆเลยวิ่งรัวๆวิ่งรัวๆประตูที่แปด เฮ้ยอะไรอะ
กระพริบ
ไหนอะ ออกได้ไหม
เข้าตู้
ไอ้
เดี๋ยวฟังเสียงกัน
แล้วไงต่อ
เฮ้ยออกตู้
ทำไมอะ
โอเค เปิดประตูนี้หากุญแจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงอะไรอะ
เขาทำไมอ๋อนอนก็คือมันไปหลบอยู่ใต้เตียง นี่ไงกุญแจ ทำไมเรารู้ล่ะเรามี spoil เหรอเว้น อุ้ย ต้องเข้าไปไหมอะ
ถ้าแม่เจอไม้กางแขนแม่สามารถใช้ได้อะ
เอาไปใช้กับอะไรอะ
ตัวไหนก็ได้ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อุ้ยสิ่งเลย กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ลองเจอกิสนะ
กริดคืออะไรอะ
กิสคือพาพาเราวาร์ปไง
เราตรงไปเลยแล้วกัน
เสียงฝนตก
เฮ้ยมันมา
ยัง
มันมาแล้วมันมืดเห็นไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
สีดำๆอ่ะ
อืม
อ๋อเจ้าอาย
เจ้าอายมาเหรอ
ใช่
ออกได้เลยไหม นั่นอะไรอ่ะ อ๋อกุญแจ อ้าว แล้วเราจะไปต่อยังไงได้ นี่ไง
เสียงอะไรอะ
จะหลอนเพราะว่าเจ้าเว่นนี่แหละ เริ่มจะกลัวแล้วล่ะ <laughs>
แม่เข้าเข้าตรงนี้ดิมันมันไม่ใช่มันหยิบเงินได้เยอะนะ
ตรงไหนล่ะ ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยพริบยัง ยัง จากคลิปนะ
กระพริบไหม ไม่
ยัง
ไม่กระพริบ
เสียงใครเคาะประตู
ไม่รู้เหมือนกัน เรากระโดดได้ไหมอันเนี้ย
ไม่ได้อะ
แล้วเรา
แม่
โอ้
เฮ้ยแม่ เก็บของก่อนมันมียาด้วย
วันนี้นะคะ เรามีเด็กมาสอนด้วยค่ะ <laughs> เด็กสอนตลอดทาง
แม่เปิดนี้เนี่ย เปิดนี้ด้วย ไฟฉาย
มันดีหรือไม่ดี ไฟฉายเนี่ย
ฮะ
มันดีหรือไม่ดี
ดีแจ้ง
แล้วเราจะกดใช้ได้ยังไง
กดหนึ่งเลข
เอ้าเราต้องออกมาทางนี้เหรอ
สี่
ฮะ
ใช่
กด C เพื่อรอด
เสียงใครเคาะเฮ้ย
อุ้ยกดหนึ่ง
ไฟ เข้าตู้
ไหนอะเข้าตู้ไหนอะ เราจะตายแล้วนะคะตอนนี้ อ้า <laughs> เร็ว
<laughs> เจ้ายักษ์
ตายเฉย โอ
โอ้เสียเร็ววะ
้ ตายไวมาก เรารอดจนมาถึงประตูที่ร้อยสิบเอ้ย ประตูที่สิบสาม ไม่มีเพื่อนเล่นเราเล่นคนเดียวเราก็จะหลอนๆหน่อย
ถ้าเล่นเพื่อนอะ
<sighs> ตื่นเต้นมาก
ยังไงเนี่ย แม่ไม่เล่นหมวก impossible เหรอ
ตายแล้วหนึ่ง ยังไม่ทันทำอะไรตายแล้วหนึ่ง
แม่ได้อาชิมินด้วย
ได้ achievement โง่ <laughs> ตายแล้ว กันเจอความตายเป็นครั้งแรก
เอาชีวิตรอดจากอาย ได้แกล้งเพื่อนป่ะน่ะ แกล้งเพื่อนอะที่เป็นเพื่อนลูกกับลูก ผมว่าเล่นเพื่อนสองคนพอ แม่อยากได้ Robux ไหม
โอ้ยวันนี้พอก่อนค่ะ เพราะว่าไม่ไหวละ รู้สึกน่ากลัวมากจริงๆ
เล่นเพื่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใจแล้วมาเล่นต่อ
อย่าหนูเล่นด้วยไหม